ประทับใจมากๆเลยเห็นกี่ทีก็รู้สึกว่าเออเขาอะน่ารัก บางทีเรายังทำไม่ได้อย่างเขาเลยนะ คือต้องเล่าก่อนว่าน้องคนหนึ่งเนี่ยเขาจบมาสักพักแล้วแหละแล้วเขาก็ทำงานประจำอยู่พักหนึ่งเขาคงจะรู้สึกว่ามันไม่ใช่ตัวเขาอะมันไม่ใช่สิ่งที่เขาชอบเขาก็เลยออกจากงานประจำแล้วตอนนี้เขาก็เลยมาอยู่บ้านเฉยๆไม่ได้อยู่เฉยหรอกเขาก็ cast เกมไปด้วยแล้วเขาก็เหมือนว่ารับ donate ไปด้วย คือถ้าเป็นพ่อแม่ก็จะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเป็นห่วงลูกมันจะเอาอะไรกิน แล้วมันจะเลี้ยงตัวเองได้ไหมหรือคนอื่นที่มองหรือญาติผู้ใหญ่มองเขาก็ต้องคิดแบบนี้ บางทีเราคิดในอีกแง่มุมหนึ่งนะเออน้องคนนี้เขามี moment ที่เขาน่ารักมากเลยที่แบบดูแลผู้ใหญ่ take care ผู้ใหญ่ได้ดีมาก คือบางคนน่ะเราก็ต้องมองว่าเขาอะมีอะไรดีถูกปะและในฐานะที่เราเป็นพ่อแม่ เราก็ต้องชื่นชมในความดีของเขา เขาอาจจะกำลังหาตัวเองอะไรบางอย่างอยู่ก็ได้เขาเคยทำงานมาแล้วเนาะ แล้วเขาก็อาจจะรู้สึกไม่ชอบไง เขากำลังค้นหาว่าเออจริงๆ ฉันชอบอะไร หรือฉันอยากจะเป็นอะไร ตอนนี้เขาอาจจะต้องใช้เวลาแล้วก็ take time ตรงนั้นก็ได้ ที่ผ่านมาเขาอาจจะถูกกดดันมาก ซึ่งอะไรก็แล้วแต่เราก็ไม่รู้อะเนาะ ส่วนตัวคิดว่าเราอะต้องให้กำลังใจเขาแล้วชื่นชมมองเขาในแง่ดี แล้วมันจะทำให้เขาอะมีกำลังใจในการดำเนินชีวิตไม่รู้สึกท้อแท้ไม่รู้สึกโทษตัวเอง เพราะจริงๆคนแบบเนี้ยที่บางทีเขาออกจากงานประจำมาแล้วเขาก็ไม่รู้จะทำอะไรต่อเนี่ยคือเขาก็กดดันตัวเองเยอะอยู่แล้วนะดังนั้นพ่อแม่มีหน้าที่ให้กำลังใจแล้วก็รอคอย เดี๋ยวเขาคิดได้เองแหละ